ตอนนี้ไม่มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อ Mind Patneeta ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของไมค์กันนะ สวัสดีค่ะทุกคนไมเลิฟเองนะคะ คลิปนี้นะคะไมก็จะมาแต่งหน้า Everyday Look กันนั่นเอง บอกว่า Everyday Look อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ค่อนข้างก้าวกระโดดจาก อี พี เก่าๆมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า อี พี เก่าๆที่ไมแต่งเนี่ย มันก็จะเป็นแต่งที่แบบไม่ค่อยแต่งอะทุกคน เพราะว่าไมแต่งหน้าไม่เป็นใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้นะคะไมก็ up skill ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการนะคะ แต่ว่าค่อนข้างดีกว่า อี พี เก่าๆมากๆเลยนะคะ ไมก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันเนาะว่า Everyday Look ของไมเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าคนเราก็ต้องมีการพัฒนาบ้างใช่ไหม ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่า Everyday Look ของไมที่ไมมาแต่งในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น Everyday Look ที่แบบฉบับไปข้างนอกบ้านที่แบบไม่ได้ไปถ่ายงาน หรือว่าอยู่บ้านหรืออะไรชิลๆนะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าไมไปถ่ายงานอย่างเงี้ยไมก็จะเพิ่มตัวรองพื้นเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไมไม่ได้ทารองพื้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดู Everyday Look ของไมกันเลยดีกว่าค่ะว่าไมจะแต่งยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะไมก็จะลงเป็นสกินแคร์ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น อี อี ครีมนะคะ มันก็จะคุมมันกันน้ำเนียนใสเนาะ เป็นแบบงานผิวนะคะ ทาลงไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่บ้านอะอย่างที่บอกคือไมจะใช้แค่ตัวนี้นะคะ ทุกคน ส่วนพวกรอยสิวอะไรแบบนี้ไมก็จะไปลงตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ต่อมานะคะไมก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะไมเริ่มอัปเกรดแล้วนะคะ ทุกคนเราแบบใช้คอนซีลเลอร์กันแล้ว เนื่องจากว่าใต้ตาคล้ำมาก ช่วงนี้แบบไมเลิฟนอนดึกมากนะคะ ทุกคนตั้งแต่ปิดเทอม ปกติเขาจะลงลิปกันก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าไมคิดว่าของไมแค่คอนซีลเลอร์ก็เอาอยู่แล้วนะคะ แต้มลงไปเลยนะคะที่ใต้ตา เรียบง่ายสไตล์ไมเลิฟนะคะ ทุกคน แล้วก็แต้มไปที่รอยสิวนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้ว ต่อมานะคะ พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จเนี่ยไมค์ก็จะมาลงเป็นตัวแป้งพับนะคะ อันนี้ไม่ใช้ของ Sis to Sis นะคะ ซึ่งปกติจริงๆไม่ได้ใช้อันนี้ แต่ว่าตัวแป้งพับไม่อะหมด แล้ววันนั้นอะเป็นวันที่ไมค์ต้องไปงานนะคะ ทุกคนก็เลยแวะเซเว่นก่อน แล้วก็เลยซื้อของ Sis to Sis มานะคะ ทาลงไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าเราก็จะมีความเนียนมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะไมค์ก็จะมาทาตากันนั่นเองเนาะ สีแรกที่ไมค์ลงนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ต่อมานะคะไมค์ก็จะลงเป็นสีที่สองนะคะ เป็นสีออกแนวแบบน้ำตาลส้มนิดนึงเนาะ สีขาวอ่ะไมค์ลงทั่วตาใช่ไหม แต่ว่าสีนี้นะคะไมค์จะลงที่เปลือกตาเนาะ แล้วก็จะใช้สีเดิมเลยนะคะ สีที่สองทาลงบริเวณแบบเปลือกตาแล้วก็ลงมาหางตาข้างล่างนิดนึงเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนจะมีความแบบเป็นสีนิดนึงเนาะ น่าจะดูแบบไม่ซีดไม่โลนแล้วนะคะ ต่อมานะคะไมค์จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ แต้มลงบนสีขาวเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะทาตาล่างกันเนาะ ก็คือขอบตาล่างนะคะ ให้มันดูแบบวิ้งวับนิดนึง ไมค์นะคะจะแต้มตั้งแต่บริเวณกลางตานะคะจนถึงหางตาเนาะ แต้มลงไปเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมานะคะจะใช้เป็นสีนี้นะคะนิดนึงเนาะทุกคนแล้วก็ขีดด้านล่างนะคะ เป็น dolly eye เราจะได้ดูมีความแบบแบรวกรุบนิดนึง แค่นี้เลยนะคะทุกคนนิดเดียวมันก็จะดูมีความแบบเป็น dolly eye เนาะสไตล์เกาหลีนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ ให้มันมีความมุ้งมิ้งเนาะหน้าเราจะได้ดูไม่โล้นนะคะที่ปัดแก้มของไมค์นะคะ จะใช้เป็นสีนี้เลยนะคะ จะเป็นสีออกแบบอมส้มอมชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นกากเพชรเนาะ ก็อันนี้นะคะแล้วแต่นะว่าเพื่อนๆอ่ะจะปัดกันยังไงนะคะแล้วแต่หน้าคนใช่ไหมแต่ว่าของไมค์อ่ะไมค์จะปัดตรงโหนกแก้มขึ้นไปนะคะ แค่โหนกแก้ม แล้วก็จะเบนๆลงมาที่แก้มนิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะเราก็จะดูมีสีสันมากขึ้น ต่อมานะคะเราก็จะกลับไปที่ตากันนะคะทุกคนไมค์ก็จะมากรีดตานั่นเองเนาะแต่เนื่องจากว่าไมค์นะคะ เขียนตาไม่เป็นนะคะ ทุกคนไมค์ก็จะเขียนแค่หางตานะคะ คือตาไมค์ทุกคนมันจะแบบมีโค้งตรงนี้ใช่ไหมไมค์ก็จะเขียนตามนี้เลยนะคะ ให้แบบมันมีหางตาเพิ่มมานิดนึงเนาะแต่ว่าตัวข้างหน้านะคะ จะไม่ได้เขียนเพราะว่าเขียนไม่เป็นค่ะ ตาเราจะดูแบบคมขึ้นนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนไมค์จะเขียนแค่นี้เลยจริงๆ อีกข้างนึงก็เขียนเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไมค์ก็จะมาปัดขนตากันนั่นเองนะคะสำหรับการปัดขนตานะคะ ปกติแล้วถ้าแต่งเบาๆอยู่บ้านนะคะไมค์ก็จะไม่ปัดขนตานะคะไมค์จะปัดเฉพาะออกงานเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็มาแต่งแหละก็เลยมาปัดขนตาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไมค์จะไม่ดัดขนตานะคะ ทุกคนเพราะว่าไมค์ดัดไม่เป็นนะคะ เคยมีประสบการณ์แบบไปให้ช่างแต่งหน้าเขาดัดขนตาทุกคนแล้วเขาหนีบนะคะ ก็เลยฝังใจอยู่นะคะ ยังแบบไม่ดัดละกัน ไมค์ก็จะใช้นิ้วนะคะ แบบว่าดันๆขึ้นนิดนึงเนาะให้มันมีความงอนิดนึงนะคะ เพราะว่าไมค์อ่ะไม่ได้ดัดขนตาไงก็จะมีเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังไม่แห้งเนาะต้องรีบแบบปัดให้มันตอนมันยังไม่แห้งนะคะ มันจะได้เด้งขึ้นนิดนึง อีกข้างนึงก็ปัดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ดัดขึ้นนิดนึงเนาะ ต่อมานะคะสุดท้ายเรามาลงสีปากกันดีกว่านะคะสำหรับตัวแรกที่ไมค์จะลงนะคะไมค์จะลงเป็นลิปนี้เลยนะคะเป็นลิปโกลของ Dior เนาะไมค์ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะสีนี้มันค่อนข้างจะธรรมชาตินะคะก็คือถ้าสมมติว่าทาไปโรงเรียนอะแค่สีนี้สีเดียวก็คือจบแล้วนะคะ สีมันก็จะอ่อนๆออกชมพูนิดนึงปากเราก็จะดูมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะไม่ซีดแล้วต่อมานะคะไมค์ก็จะลงเป็นลิปทินนะคะข้างในปากนะคะให้มันมีความแบบเข้มขึ้นนิดนึงเนาะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับ Everyday Look ของมายในคลิปนี้นะคะเป็นไงกันบ้างทุกคนมีความ up skill ขึ้นจาก อี พี เก่าๆมากๆเลยนะคะทุกคนจากแบบเด็กคนนึงที่แต่งหน้าไม่เป็นเลยนะคะตอนนี้ก็เริ่ม up skill มากขึ้นแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้แต่งหน้าเป็นขนาดนั้นนะทุกคนเข้าใจไหมคือมายอะแค่แต่งหน้าเพราะว่าบางทีเราไปงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเพิ่มสีสันให้กับหน้าเพิ่มความเป็นลุคผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะเวลาเราทำงานมายก็เลยต้องฝึกการแต่งหน้ามากขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นในระดับหนึ่งนะคะโอเคกว่าแต่ก่อนอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนะคะแต่ว่าก็พยายามปรับลุคให้มันเข้ากับหน้าไมค์มากที่สุดเนาะซึ่งการแต่งหน้าจริงๆแล้วอะสำหรับไมค์นะคะไมค์คิดว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะมันแล้วแต่คนชอบแล้วก็ตามสไตล์ที่เราชอบนะคะหรือว่าแต่งให้มันเข้ากับหน้าเรามากที่สุดเนาะเพราะว่าหน้าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมความชอบหรือสไตล์การแต่งก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็จะมาแชร์เคล็ดลับว่าโอเคของไมค์อะไมค์แต่งประมาณนี้นะเป็นแนวทางอะไรแบบนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็นนะคะโอเคค่ะก็ก่อนจะปิดคลิปกันนะคะไมค์ก็อยากจะมาฝากอะไรนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมไมค์ก็นั่งว่างๆกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากมาคุยกับไมค์นะคะทุกคนสามารถมาคุยกับไมค์ได้ที่แอปยายาไลฟ์เลยนะคะเป็นแอปเกี่ยวกับไลฟ์นั่นเองเนาะไมค์ก็จะมาไลฟ์แทบทุกวันเลยนะคะสำหรับ ไอ ดี ของไมค์นะคะก็จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะคะเวลาไมค์ไลฟ์มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแล้วเราก็จะได้มาคุยกันเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไมค์ก็มาเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไมค์ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ไมค์ด้วยค่ะจะได้ดูคลิปไมค์ก่อนใครเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย